นี่ เป็นยำเนาะ เป็นเพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นอันมาเฮ็ดยำปลาหมึกไข่เด้ทุกคน เห็นเลยหิวเลยอาหารเรายำปลาหมึก อันนี้แจ่วขี้เรือ อันนี้แม่นยำโย
มันนี่ ได้ไอเดียระยะเนาะ
อืมแม่นมุนหมดว่ะ มาดูอาหารเรา เราไม่กินข้าวแรงนะคะ นี่ ไม่กินข้าวแรง <laughs> มีแต่แบบของมาจิ้มมาจอย
อืม อันนี้แหละแห่งตุย
พักเขาเดี๋ยวอมเดี๋ยวก็พักกันเดี๋ยวก็
ซีมมานี่ซีมปลาหมึกก่อนได้ทุกคน
อืม สบายดีทุกคน
สบายดี
กินข้าวแรงนำกันเด้อโอ้ย อันนี้เครื่องที่เราซื้อมา แต่ตลาดทัดหลวง เบิ่งว่ามีอันใดแดงย่อนี้สิบพันกีบ สี่สิบบาทประมาณสี่สิบบาทนี่แหละ
สิบพันเลย
ยี่สิบกับห้าพันคันไล่เป็นเลทต่ำ
อืมรายละเอียดตามสุดเนาะ
อันนี้แจ่วแต่มื้อนั้นแซ่บแจ่ว
อันนี้ก็คือ
มัน
ปลาหมึกนะคะ
ตัวนึงสามสิบห้าประมาณแปดสิบบาท
ตัวหนึ่งสามสิบ
ตัวนี้ยักแพงหน่อยหนึ่ง
สามสิบพัน
คันว่าเป็นกุ้งกับปลาหมึกก็แม่นยักแพงหน่อยหนึ่ง
กล้องมาใกล้ๆสินี่จ้าอันนี้เพิ่นสิเอ็ดเป็นตูเด้แล้วก็
เป็นโตเป็นปลาหมึกไข่
นี่
นี่
นี
เป็นยำเนาะ
่ อืม
เป็นเพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นอันมาเฮ็ดยำปลาหมึกไข่เด้ทุกคน นี่ เห็นเลยหิวเลยน้ำลายแตก
อันนี้ย่อกะของมักอะไรนะก็ได้
อันนี้น้องลีมา
เห็นละคือว่าอดบ่ได้นะ
ผู้สุดแล้วนี่แซ่บแจ่วมันนะ
แม่นล่ะ
อืม หอม นี่
อันบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเอิ้นเด้อนะ
น่าจะเอิ้นย่อคือกันที่อันนี้พันย่อขาว อยู่ลาวเอาเอิ้นนะ
มียอจอกยอจืออีกเด้มีน้ำแจ่วอันนี้เกี่ยวน้ำตาล
อืม เออ คิดว่ามีแต่น้ำตาลซะดอกว่าอยู่
บ่แล
อันนี้เพิ่นบ่อันพันหมดทุกอันเนาะบ่คักคือหานนั้นเนาะ
อืมแจ่ว
มันติดกัน ยังอะไรอีก บ่วงก็เอามาดิ อาหารเรา ยำปลาหมึก อันนี้แจ่วขี้เรือ นี่แม่นยำโย
กินมันยิกมันย่อยก็อิ่มมาทุกคน
โอ้ลายเติบเลยนี่บ่แม่นมายิกมาย่อยเลย
เพราะมัน มันเป็นแบบเครื่องที่บ่แม่นกับข้าวหั้นนะ
อืม อันนี้มันเจียว เจียวหมู อย่าเบิ่งว่าสิมีจักเยืองบุ
อย่างซูชิอีก
เราไม่กินข้าวแรงนะ <laughs> เฮาพวกเราไม่กินข้าวแรงนี่
เราไม่กินข้าวแรงดูนะคะไม่ได้กินข้าวแรง
เราไม่กินข้าวแรงเลย <laughs> หลุดหุ่นไม่กินข้าวแรง
จ้ะ แล้วก็ซูชินี่
เบิ่งสิสิ
กินได้ไอเดียระยะเนาะ
อืม
นี่
บ่แม่นหุ่นหมดวะ
บอเล่ตั้ง
กินแต่ตัวนี้ก็ได้
ตั้งจับมาเฉพาะเลย
เบิ่งดูเราไม่กินข้าวแรงว่าซ่านทุกคน
แต่ซูชิกับมันยังเข้าแล้วนะนี่
เบิ่งเด้ออาหารของเรา
อันนี้ถ้าเซอร์กับอันนี้นี่เป็นเด้เซอร์อันนี้นี่ได้บ่
นี่คนใส่นี่ดิ
อะไรบัดเวลาจำ
อันเดียวกันวะ
อันนี้จำอันนี้
อันนี้เดซัน
นี่แต่บุมีถ้วยเซอร์เซอร์นี่เนาะ
อันนี้เขาจะบ่ได้ให้วะ
นี่อันนี้เซอร์ดีโล ให้แต่ว่า
มันคนละอันตี้
ยานบัตรไอ้นั้นดิไอ้นั้นจึงเอาตัวยุ่งมัน
อันนี้เป็นอัน อันนั้นของเกาหลีโดยเฉพาะ
เออ
อันนี้ก็เส้นนี้เอ่ย
เอายับไป
มาดูอาหารเรา เราไม่กินข้าวแรงนะคะ นี่ ไม่กินข้าวแรง
อืม
<laughs> มีแต่แบบ ของมาจิบมาจอย
อันนี้แหละแห่งตุย
แม่นแหละ
ลงพุงลงขา
จะลงอันเดียวแหละ เมื่อไหร่ปะ
อืม
เมื่อเท่านี้ติหาทางเบิ้ง หนึ่งเยื่องสองเยื่องสามเยื่องสี่เยื่องมีสี่เยื่องค่ะทุกคนมาลงมือกินได้ปะเนี่ย
นี่
ซิมอืม
เอาซิม
เอาไปได้เอาอันนี้มามือจับเลยวะ
นี่
เออ
ว้าวอาหารจ้า
อืมมีอันนี้มาก็
ฮานี่มีอันนี้ฮานั้นให้แต่อันนั้นสุดๆเลย
อืม ลืมอันเก็บผักเขาเถอะอมเดี๋ยวก็ผักอันเดี๋ยวก็
เอา ซิมอันนี้ซิมปลาหมึกก่อนได้ทุกคน
อืม ชิมปลาหมึกกันมันก็จะ
อืม
น้ำเจียวฮันนี่ก็แซ่บอยู่เบิ่งเด้อลองชิม อืมอ่าแตกมาละ มาค่ะทุกคน อืมกินเท่าใดกับบ่เบื่อ
แม่น จ้ะ เดี๋ยวซิมเกี๊ยวก่อน สิบพันกีบนะอันนี้อุ้ย
อืม เยอะนะตัวนี้เนาะ
อืม
เจียวใหญ่
จึ๊บ
ตัวจะได้นะ อืมบ่
หึ
แซ่บอยู่บ่ บ่
ว่าส้มส้มมันเด้อบ่
เนี่ยอันนี้
อืมบ่แม่นแม็กกี้หรอ
แม็กกี้ส้มเขาเอิ้นส้มแนวอันแต่ว่ามันก็
เออ
มัน มันก็ตั้งแนวนี้
จำตัวแม็กกี้น่าจะแซ่บกว่า
อืม
อืมชิมปลาหมึกก่อน
ครับ
นี่เนาะ
ไม่ให้อ้วนได้ไงเนาะ อืมแซ่บ
มาเดี๋ยวตั้งกล้องกินเด้อทุกคนมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเนาะ
อืมอืมแบกก็สิหมด แบกกล้องก็สิหมดทอกแบกเนาะ <laughs> มาจ้ามาจ้า
ปลาหมึกนี่แซ่บๆเนาะ
อืม
ตัวปิ้งก็แซ่บ
มื้อหน้าไปซื้อเป็นตัวมันนึงเฮ็ดเองเนาะ
อืม
เจ้าก็มีเลยเด้ ไปซื้อมาเฮ็ดเองพอได้กิน พออิ่มซะได้บ่ยาก ขวบจากห้องนั้น
ข้าวซื้อแบบหลายๆมาเฮ็ดให้บ่แซ่บบ่
อืมเราได้เฮ็ดเราเฮ็ดเองเด้
อิ่มไว้
อันใดที่ลงมือเฮ็ดเองแล้วบ่แซ่บนะ แซ่บอยู่แต่บ่แซ่บ
เดี๋ยวชิมซูชิก่อน คำหนึ่งสองพันกีบประมาณสิบบาทว่ะ
อืม ถูกบ่
ถูกได้นี่บ่แม่นซูชิแพงเด้
อืม
บ่แม่นอะคนญี่บ่แม่นแบบต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ๆนะเนาะ
อืม อันใดก็ย่านะแซ่บหมด ซูชิ แต่ว่าเรื่องแจ่วเรื่องอันนี้หันบ่เท่าฮ้านแล้วเนาะ
อืมมันบ่อันนี้จะมันบ่ปรุง
อัน อันนี้บ่แม่นของแท้
อืม
เค็ม
หากะสิมาเข้าใจว่าซูชิเออเอออันวาซาบิปลอมมันเป็นแนวเด้อ
อืม
เนาะ ของแท้มันแห้ง
แห้งแล้วก็บ่คิว
อืม
อันอันนี้ก็บ่เค็ม น้ำปลา ปลาหมึกยั่วๆอยากไปไทยแล้วไปกินคักๆเลย ซิมย่อก่อน ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเลยทุกคน ช่วงนี้นะ
บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปเลย
ตอน ตอนสวยออกไปบ่ได้เลยฝนตก อืมแจ่วบ่ซุ่ม คันออกไปกะบึดนึงก็ฝนตกบึดนึงละแดดบึดนึงละฝนอยู่
การถ่ายบ่สะดวก
เลยว่าจะอยู่จังงั้นช่วงนั้น
มีแต่พี่ๆ เอฟ ซี บอกไปถ่ายอยู่ทางฝั่งไทย ไปถ่ายทำคลิป
ช่วงนี้เงินมันขึ้นทุกคน
อืม
เงินขึ้นนี่เออเงินนั่นเงินลาวเฮานะ
เงินอ่อนค่าลง
เล่นเงินไทยแล้วสูงบัดนี้ ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนบ่ทันไปเทื่อ
เอาเงินเราไปแลกเอาเงินบาทนี่ย้านสู้บ่ไหว
เดี๋ยวนี้พันหนึ่งสี่แสนห้าละ สมมุติอยากได้สองพันก็เก้าแสนละสินะทุกคน บ่มีเงินไปเลย
แต่เราจ่ายอยู่ลาวยังได้น้อยเดียวเนาะซื้อเครื่องบัดนี้ไปพุ่นค่านั้นค่านี้แอะ
อืม ใจอยากไปอยากไปแฮงล่ะ
แต่ว่าอัน ค่าเดินค่าข้ามไปนี่บ่ค่อยแพง
บ่แพงแต่ว่าเรื่องเราอยู่ให้กินซื้อหั้นซื้อนี้หั้นเพราะว่าเงินมันได้คือเก่าเดะทุกคน
อืม
แต่ว่าเงินเรานี่ แพง ช่วงนี้ไทยมาลาวแล้วเออคุ้มค่า
เงินหนึ่งหมื่นบาทได้จับเงินล้าน
อืม
สี่ล้านห้า
รวยเลย พี่พี่ เอฟ ซี มาเที่ยวเด้อ ช่วงนี้นะมาเที่ยวลาวนะคุ้มค่า มันติดกัน อันนั้นมันหยังอ่ะ เออส้มผักวะ
อืม
ปีนี้ฝนดุขนาดรู้สึกว่าน้ำคือสิท่วมปีนี้น้ำขึ้นหลายขนาดเลยฝนอยู่ลองซานนะ
แล้วก็บ่ฮ้อนในปีนี้
อืม
แบบฮ้อนแท้ๆอยู่ซื่อๆก็เหงื่อไหลหั้นประมาณ สองสามมื้อนี่แหละ
หลังจากอันปีใหม่แล้วหั่นฮ้อนแต่ก็บ่เฮงคือแต่กี้
อืม
แต่กี้ปีใหม่สิอยู่ได้วะ ปีจนหนาว
ปีใหม่บ่ฮ้อนเลยปีนี้
หนาวครับ เลิกมาแต่ห่มผ้า อยู่ลองซานเห็นอันเห็นเห็นแม่นเห็นไอ้ปอมถ่ายคลิปตัวอันควายไอ้ตัวงัวขึ้นฝั่งบ่ได้น้ำท่วมลัดทางบ่แม่นน้ำขึ้นหรอบ่
ลงมือ
อืม
มัน
ฝนสามมื้อสามคืนแล้วน้ำขึ้นกระทันหันถ้าฝนอีกมื้อนี้หันท่วมเลยกินข้าวกินข้าว
ไปอาบน้ำมาเสื้อก็ยังบ่ได้
อืมอีพ่อได้ซั่น
โอ้ยเพิ่นก็เฝ้าอยู่เพิ่นนั่นแหละ
เขาอยู่โทรศัพท์นะ
เพิ่นก็ทั้งคนแม่แหละนะกลางคืนก็พอกลางคืน
บ่แม่นเฝ้าคนละหน่วยปิดลังใส่กันแบบบ่ลมกันเลยว่าเดี๋ยวนี้
เฝ้าอยู่โทรศัพท์หันว่าแม่
เออเพิ่นอยู่หั่นแหละโทรช่วยเพิ่นเลยไหม
อืม
อืม
เออเออ
เป็นสิโฮฮับบ่โทรช่วยเพิ่นดู
กลายว่าฮู้เช้านี้ก็โทรมาหาเฮาแล้วก็มอดเอง
เออโทรไปหาอันโตเพิ่นกะอันนั้นเดซันโทรไปหาโตกับแม่นบอกคือเป็นอยู่บอกเธอ
<laughs>
ฝากบอกเธอ
อยู่ก็คงจะฮู้บอกเนาะ
โทรเอ็ดเด้อ
โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวสิดมแม่กัน
ไม่อยู่
โทรหาเพิ่นก่อน
โอเค อาหารก็แซ่บหลายเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวมื้อหน้ามี
แม่น
กินข้าวกับเด้อ
โอกาสสิพา เอฟซี ไป
กินอันนี้
อันเลาะลินเด้อเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
กิน ปลาหมึกกิน กินซูชิ